สวัสดี FC ทุกคนค่ะ วันนี้หน้าตาสดใสหน่อยนะคะ เพราะว่าให้เกียรติกับลุงไม้นะคะ วันเกิดลุงไม้นะคะ ก็เลยแต่งหน้าเข้มๆเลยปากแดงค่ะนะคะ ลุงไม้ก็น่ารักนะคะ อุ้ยให้ทิปให้ทิป แม่ผัวก็ให้ทิปด้วย ค่าจัดงานให้ โอ้โห พี่น้องคะ จ้างคนป่วย <laughs> โอ้ย ขอบคุณนะคะ แก้มแดงๆ แดงๆ นะคะพี่น้อง อาจจะเกลี่ยไม่ค่อยละเอียดนะคะ ฟ้าวหลาย โอ้ย งานเต็มไม้เต็มมือเลยพี่น้องคะ บ่เป็นหยังดอกค่ะ เอาแค่นี้ละ นั่นดีกว่าบ่นั่นเนาะค่ะพี่น้องเอ้ย อุ้ย แดงบ่ท่อกันพี่น้องคะ ไปทามุมมืด <laughs> บ่ได้ใส่แว่นตา วันนี้ล่ะ มันจะได้แจ่มนะคะพี่น้องค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ได้ยินข่าวว่าอะไรนะ ไหล มึงเป็นหยังคือเป็นคนจั่งซี้ไหลนะคะ กูก็บ่อยากด่ามึงดอกเด้อนะคะ แต่กูเห็นว่า อุ้ย ทำไมอ่ะ อยากเป็นสายสะพานบุญลูก เป็นสายสะพานบุญอะทำไมนะคะ ไม่เอาชื่อวัดเอาวานะคะ เอาบัญชีวัดนะคะ พี่น้อง มึงฮู้จักบ่ไหล การที่คนเฮานี่สิซื้อของมาให้วัดนี่นะฮะ มึงบ่ต้องซื้อดอก เพราะว่าวัดเนี่ยต้องการนะคะ เงินมากกว่าปัจจัยมากกว่า เข้าใจบ่ แม้กระทั่งวัดนะคะ เพิ่นสิซื้อหยังเพิ่นสิตัดสินใจเอง มึงอย่าไปเสนอว่า อุ้ยนะคะ สิซื้อน้ำซื้อนู่นซื้อนี่ บ่เป็นหยัง บางทีน้ำซื้อมาได้หลายกินบ่หมด หมดอายุ มึงเห็นบ่ อยู่วัดนี่คนถวายหลายหลายนะคะ พี่น้อง บางครั้งนะคะ ต้องการปัจจัย เพื่อสิสร้างนั่น ซื้อหิน ซื้อหยัง ซื้อหยัง จ่ายค่าสร้าง มึงต้องเอาเงินน่ะนะรวบรวมให้ เข้าใจบ่ คันมึงสิเป็นสายสะพานบุญ ถ้ามึงสิใจบุญอีหลีอะ มันบ่แม่นว่าเจ้าของมาเปิดบริจาคเอง เอาบัญชีเจ้าของเอง มึงจะไปปฏิเสธว่านะคะ หลวงอาหรือว่าไอ้เจ้าอาวาสวัดเนี่ยนะคะ นะคะ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นบ่ยุ่งนำ บ่แม่นค่ะนะคะ มึงบ่ไปปรึกษาเพิ่นก่อน ถ้าปรึกษานะคะ มึงเป็นสายสะพานบุญปั๊บเนี่ย มึงก็บอกว่า นี่นะครับ หมายเลขบัญชีวัดนะครับ นะคะ ไม่ใช่หมายบัญชีผม มึงก็สิได้รู้ตัวว่า เออ นั่นละ สิ่งที่มึงทำถูกต้อง การที่เปิดบริจาคนะมันผิดกฎหมายนะจ๊ะ กูจะบอกมึงให้ มันบ่คืออยู่เมืองนอกเมืองนาเด้ เมืองนอกเมืองนาก็คือกันค่ะ ถ้าเปิดบริจาคโดยที่นะฮะ เฮ็ดให้นะ ผิดกฎหมายเขาเนี่ย เขาก็ฟ้องเด้ค่ะ นะคะ มันบ่แม่นเด้ค่ะ ถ้าจะเอาชื่อวัดมาอ้างนะคะ มาอวดมาอ้างนี่ มึงก็ต้องเอาบัญชีวัด เวลากูบอกบุญเมื่อไหร่นะคะ กูเอาบัญชีวัดหมดค่ะ ไม่เข้ากระเป๋ากูแม้แต่บาทเดียวนะคะ กูบอกไว้ให้เลยว่า การที่เราเป็นสายสะพานบุญนะคะ เราเป็นกระบอกเสียงให้กับบุญ สายสะพานบุญ เราจะต้องนะคะ เอาบัญชีวัด เราไม่ใช่มูลนิธินะคะ ที่เรามูลนิธิ มึงจะสร้างมา มึงจะเปิดก็ไม่ได้ง่ายนะคะ ขนาดคนเขามีเงิน เขาทำยูทูบเนี่ยดังๆ อ่ะ เขาช่วยเหลือสังคมเนี่ย เปิดมูลนิธิยังเปิดไม่ได้ มันไม่ใช่ง่ายๆนะคะ การที่จะเปิดบริจาคขอทานเนี่ยจะบอกให้เลยว่า มึงจะขอเงินทอนนะคะ ขอเงินทอนวัดเหรอ เงินทอนที่คนเขาบริจาคเหรอนะ แต่กูก็เห็นนะ เห็นความเป็นความที่ว่าซื่อสัตย์นะ ตรงนะ กูเห็นแม่นอกไส้มึงเนี่ยนะคะ เอานะคะหลักฐานออกมาโชว์ว่าเงินบริจาคเท่านี้เด้อ 6,000 นะ 6,000 กูกลัวนะคะซื้อของไปแล้ว 5,000 กลัวโอเค ด้วยความซื่อตรงอย่างนี้ก็โอเคอยู่นะคะแต่ความเป็นจริงแล้วน่ะนะคะ มันเข้าใจอยู่ ถ้าความเป็นจริงแล้วน่ะถ้าวัดน่ะต้องการนะคะปัจจัยมากกว่า มึงเชื่อกูสิมึงถาม ถ้ามึงตั้งใจจะทำบุญจริง ๆ มึงก็คิดว่านะคะ เอาทุนคนอื่นใช่ไหมทำบุญเอาทุนคนอื่นน่ะ มันไม่ใช่มันก็บาป มึงช่วยไม่ได้ มึงดูดิมึงแดกเหล้าทุกวันนะมึงจะเอาแรงที่ไหน ไม่น่าละคอยฉายามึงไอ้ขาลีบเนี่ยนะคะ โอ้ยท่านรีบท่านรีบเนี่ยกูก็ไม่อยากจะว่าหรอกนะ แต่ว่าการที่มึงเนี่ยนะคะ ออกมาทำแบบนี้กูเลยบอกว่าโอ้ตลอดเนี่ยนะคะ มึงก็เสียหาสะพานบุญอยู่ข้างหลังอันที่มึงบ่เปิดเผยล่ะบัดนี้อะที่เขาบริจาคมึงเข้าไปไอ้คนที่มึงไม่เปิดเผยมึงก็สิเปิดเผยแต่ว่า นี่นะแม่เลี้ยงแม่บุญธรรมแม่นอกไส้กูให้นะ อะไรประเภทแบบนี้แม่นบ่มันบ่แม่นดีไหลนะคะ มันบ่แม่นเด้กูบอกซื่อๆนะคะกันแบบนี้นะคะการที่คนเฮานี่นะสิเฮ็ดหยังมันต้องโปร่งใสแม่นบ่นี่แหละกูถึงบอกว่านี่แหละยูทูบเบอร์เนี่ยบางคนเนี่ยนะคะเพราะว่ามิจฉาชีพเนี่ยมันเยอะเป็นการที่เปิดบริจาคเป็นการที่สายสะพานบุญมันมีเยอะค่ะนะคะ อันนี้ไม่ได้ไปพาดพิงใครนะคะ เราถึงพูดรวมๆมันเป็นการที่ไม่โปร่งใสนะคะถ้าเกิดเราเป็นชื่อบัญชีตัวเองเนี่ยคุณสามารถจะตรวจสอบได้ไหมตรวจสอบไม่ได้ใครจะไปจับมือคุณดมได้เพราะคุณมีหลังบ้านกันเยอะแยะคนนี้คุณอย่างนี้อย่างนี้นะเพราะประวัติมึงเห็นไอ้แค่ไหมไอ้แค่เนี่ยอีลูกหมาอันน่ะอีลูกอีกะลีนะฮะกับอีขอทานนั่นตัวนั้นน่ะหาแดกกับวัดเนี่ยฮะก็เพราะแบบนี้มันถึงไม่เจริญเข้าใจไหมคะก็หาแดกกับผ้าเหลืองเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยกูใส่เสื้อเหลืองนะคะนะฮะอีพวกประเภทมิจฉาชีพเนี่ยหาแดกกับเสื้อเหลืองเนี่ยนะฮะมึงดูสิอ่ะมันก็จึงแบบไงล่ะอันนี้ก็เอามาอ้างนั่นอ้างนี่แต่สุดท้ายนะคะอยู่ได้ไหมความคดโกงความไม่ซื่อสัตย์มิจฉาชีพเพื่อจะเอาหลอกเงินคนอื่นเขากูดิม FC เขานะฮะมาเม้นว่าโอ้ยผสมนะฮะมันเปิดบริจาคเนี่ยฮะมันอมขึ้นเป็น50,000 60,000 80,000กูบอกแล้วคือกันค่ะบักแค่คือกันค่ะกูบอกแล้วว่าหลักฐานมีนะคะอีพวกประเภทแบบนี้นะคะมันถึงบอกว่ามันถึงอยู่ได้เท่าทุกวันนี้พ่อจกตา FC นะคะหาแดกแบบนี้นะคะไอ้พวกนี้ไม่น่าเปิดโอกาสนะคะ นี่แหละคนเราอ่ะมันไม่โปร่งใสนะคะทำอะไรอ่ะไม่รู้จักทำอะไรให้มันแบบ FC ได้เชื่อถือมีแต่พวกหน้าโง่ FC หน้าโง่ค่ะกูสากูเชียร์มึงเต็มที่นะคะมึงก็ด่ามันได้ไม่เท่าไหร่วันนี้มึงไม่กล้าเล่นนะคะมึงไม่กล้าด่า นะคะ สุดแล้วมึงก็บอกว่ามึงจะถอยถอยมา อีเหี้ยกูไม่เห็นมึงถอยนะคะ มึงยิ่งลามปามเข้าไปอีกนะคะ มึงถอยแต่ไอ้เรื่องคดี แต่เรื่องไอ้บด่าเขาเนี่ยนะคะ มึงด่าแม่น้องหรือด่าคนคนนี้ มึงก็ยังไม่หยุดอยู่ดีนะ สันดานมึงยังไงมึงก็ไม่หยุดหรอก อีพวกประเภทแบบนี้นะคะ มึงอะนะคะ เข้าข่ายกันเนี่ย พวกนี้กูว่ามึงจูบปากกันเนี่ย มาทำคอนเทนต์กับไอ้แคะนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ กูบอกแล้วว่าอีพวกประเภทแบบนี้นะคะ มันจูบปากกันนะคะ มันด่ากันไม่ได้ความจริงหรอก อย่างนั้นอย่างนี้ เพราะไอ้แคะมันสันดานเนี่ยมันเลวอยู่แล้วนะคะ มันต่ำอยู่แล้วไอ้ควายเนี่ย ไอ้คว้าความคนอื่นเขาอะชอบกลั่นแกล้งคนอื่นเขา ฟ้องร้องตบทรัพย์เขาเนี่ย สุดท้ายรวยไหม ไม่รวย ตุยนะคะ ติดคดี โอ้โห ติดคดีความไอ้สัตว์หมาเนี่ยนะคะ หาเงินประกัน หาเงินประกันไม่ได้ ทุกวันนี้ดิ้นหนักนะคะ อุ้ย ออกมาหลอกลวงเขาอย่างนั้นอย่างนี้ ออกมานั่งสอนเขา มาด่าอีอูฐ อีอูฐ อุ้ย อีควายนะคะ เห็นไหมคะ นี่มันด่า มึงด่าเขาเนี่ย เหมือนมึงด่าเมียมึงนะ อ่ะ ก็มึงมีเมียมึงเมียกระเทยเหรอ มึงก็กระเทยเหรอ ถ้าเมียมึงเพศแม่นะคะ อ่ะ ไม่ใช่เพศผู้เนี่ย แสดงว่ามึงก็ด่าเมีย ด่าแม่มึงด้วยนะคะ กูบอกว่าหยาบคายมากไอสัตว์หมาเนี่ย หยาบคายไม่ธรรมดานะคะ คือสันดานต่ำ อีพวกเหี้ยเนี่ยนะคะ ไม่น่าสนับสนุน กูบอกเลยว่าเนี่ยแหละจุดจบอีพวกมิจฉาชีพนะคะ ปากแจ๋วนะคะ ได้รับหมายรัวๆ นี่แหละค่ะ ไปพาดพิงคนนั้นคนนี้ กูเห็นแล้วโอ้โห งัดกับไอ้ไหลเหรอ คิดว่าโอ้โห ไอ้ไหลมันจะยอมมึงเหรอ นะ ไอ้ไหลมันก็อยากได้คอนเทนต์ แต่ละตัวมึงเห็นไหม มึงเห็นอีหนูผีไหม อีหน้าลิงอ่ะ โอ้โห อีสัตว์ ทำเป็นมาพูดดีอย่างนั้น ตอนนี้ตอแหล อุ้ย นิสัยกูเนี่ยไม่ใช่เป็นแบบนี้หรอกนะ คอนเทนต์ โอ้ นิสัยเร็วๆ ก็รู้อยู่แล้ว มึงสันดานเหี้ยไง ปากหมาอยู่แล้ว มึงมาดัดจริตพูดดีน่ะ มันไม่ใช่อะ มึงก็ปากสะทุนต่ำอยู่แล้วอีดอกนะคะ หน้ามันไม่ให้ค่ะ หน้าสายบุญน่ะ มันไม่ให้ หน้าจะพูดดีมันไม่ให้ เออ หน้าแบบเมียกะหรี่ตกอับนะคะ เมียฝรั่งตกอับนะคะ อีดอก ทวงหนี้บุญคุณผู้สูญเสีย อุ้ย กูทำบุญไปอย่างนั้นอย่างนี้อีดอก ไม่เห็นมีหลักฐานอีควายนะคะ มึงก็พูดแค่ครั้งเดียวนี่แหละ อีสัตว์เอามาพูดแม่งเป็นร้อยครั้งพันครั้ง การที่มึงทำบุญใครมึงเอามาทวงอยู่ตลอดนะให้อีควายนะ มึงไปกัดเขาก่อนทั้งนั้น แต่ละตัวเนี่ยก็เหมือนไอ้แคะ อวดอ้างนะเนี่ย เมื่อมึงไม่มากัดกูน่ะ ไม่แซะกูเอาไปด่าคนคนนี้ กูไม่ได้เข้าข้างอีอูฐนะ กูเห็นความเป็นจริงว่าพวกมึงอ่ะ มึงด่ากันทั้งนั้น หยุมหัว หยุมข้วย หยุมหีกันทั้งนั้นนะ พอเข้าข้างกัน พอผิดใจกันหลังบ้าน ด่ากันบัดนี้ อุ้ย กระสู เขาเห็นความพฤติกรรมของมึงเหี้ยไงแคะนะคะ มึงไปเก่าก้าวร้าวนะคะ <coughs> ไปแซะคนของเขานะคะ แค่ก็พูดว่าพ่อค้าออนไลน์อันนู้นอันนี้นะ มันเยอะแยะ เขาไม่ได้หมายถึงมึงเลยไอ้ควาย มึงก็เหี้ย มึงก็เหี้ยจริงๆ มึงแซะคนไปทั่ว มึงเนี่ยนะคะโอ้โหกินปูนร้อนท้องไอสัตว์ดิ้นนะคะชีวิตมึงถึงตกต่ำไงนะคะมึงก็ได้หมายรัวๆทุกวันนี้หาเงินค่าประกันไม่ได้อะนะคะปากแจ๋วอุ้ยดูที่มึงดูมาดามส้มสิผัวก็รักนะคะยิ่งรักยิ่งเมตตายิ่งหลงอุ้ยหลงหน้าหลงหลังนะคะอุ้ยตายแล้ว เห็นบ่ค่ะแม่ผัวกูก็ดีใจไปสิอุ้ยวันนี้นะเดี๋ยวกูให้เงินกูให้ซองขาวนะผู้นาเห็นบ่คนเฮาน่ะบ่ได้หวังผลประโยชน์แต่เพิ่นก็ให้นะจ๊ะกูบอกให้แล้วนี่ล่ะมึงแซงกูนะกูแฮงเจริญเข้าใจบ่นี่ล่ะค่ะมึงเห็นบ่กูเป็นผู้นำนะคะ มึงดิกูสายสะบัดบุญของแท้มึงเห็นบ่มึงเห็นบ่กูเห็นมึงเบิ่งอะน่ะไปวัดไปว่าน่ะทุ่มเทข้าวน้ำบ่ได้กินตื่นตี 4แลนมาสั่นดกดกดกของบ่ต้องขายนะคะหาเงินเขาวัดก่อนมึงเห็นบ่หวังผลประโยชน์หยังกูบ่ได้หวังผลประโยชน์ขายได้ก็ได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังนะขายได้ก็ให้วัดมันบ่ล่ะอุ้ยท่านเมตตาจ้ะก็บอกให้เลยนะทุกคนเนี่ยนะคะคนไหนเนี่ยคิดดีทำดีนะคะถ้ากูบ่มีบุญบารมีเนี่ยบ่มีผู้ใดสิร่วมโลกนำกูดอกเข้าใจบ่นะคนเฮาเนี่ยมาเฮาต้องคิดดีวัดดีกูน่ะปากร้ายแต่กูใจดีนะคะกูช่วยคนมาเยอะตอนนี้นะคะกูไม่ได้ช่วยใครเนี่ยนะคะกูรู้สึกว่าอู้ยดีเหลือเกินนะคะกูก็นั่งเบิ่งชิวๆเบิ่งเผาตองเหลืองพุ่นเขาทะเลาะกันแน่เขาดีกันแน่เขาอันนั้นแน่เนี่ยมันเป็นของธรรมดาชิวๆกลัวนะคะ อีสัตว์พอมาดูพวกมึงนี่เครียดนะคะจากบรรดาแม่นหยาบคายด่าจังสันสินู่นไปเบิ่งพุ่นเผาตองเหลืองพุ่นน่ะนะคะสนับสนุนเขาพุ่นน่ะเว้ยยังว่านั่นน่ะเขาทำประโยชน์เพื่อสังคมแต่พวกมึงนี่มิจฉาชีพหาแดกอีสัตว์ยูทูบเบอร์เนี่ยนะคะเปิดบริจาคให้มาแม่อีสัตว์แจ้งไม่ระบุด้วยนะ นะเขาให้ใครคนนั้นคนนี้นะเขาให้500บวก100เขาให้1,000บวกอันนะ150อีพวกประเภทแบบนี้นะคะหาแดกกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ บอกพอดีเห็น FC นะคะมาเม้นนะคะบอกว่าป้าส้มเข้าใจผิดหรือเปล่านะคะที่ว่าบอกว่าป้าส้มว่าเข้าใจผิดไหมที่ว่าเขามาด่าไม่ใช่ด่ายายสมควรนะคะขออนุญาตนะคะป้าไม่ได้หมายถึงนั่นหรอกค่ะนะคะก็อีแม่นอกไส้นี่แหละเมื่อก่อนนี้สมัยก่อนเนี่ยนะคะมันก็เคยด่าจ้านะ FC ไปดูนะคะมันเคยด่าไอหมูตอนเนี่ยนะคะมันเคยเอามาด่านะคะตายายเอามาเล่นคอนเทนต์ป้าหมายถึงไอหมูตอนไอหมูเน่าจ้านะคะนั่นแหละค่ะแล้วเมื่อก่อนนี้มันก็เคยด่าเนี่ยบักไหลมันก็เคยด่าพ่อด่าแม่มันก็เอาพ่อแม่มาเล่นจังซี่แหละค่ะคือการวนไปวนมานะคะทุกมื้อนี่มันก็เลยบอกว่าเอามายกตัวอย่างคือแม่นอกไส้ให้เขาเอามาเล่นมาด่าไงเขาจะได้ไม่ต้องไปหาพ่อแม่ที่แท้จริงแม่นบ่ล่ะบ่ต้องไปด่าตายายก็ดีแล้วนะคะพ่อแม่นอกไส้เขาเป็นคนสนับสนุนนะคะ แก่แบบนี้แหละเขาก็ถึงบอกชอบนะดูดเงินได้ดูดดีนะคะดูดโลดดูดโลดกันเขามีเงินหลายเงินเกษียณมาเท่าใดล่ะได้บ่ล่ะเงินเกษียณนะคะบ่มันขายที่ดินที่นอนแล้วกะกาว่าสิไปหาบักไหลไปอยู่นำบักไหลติมันบ่เอาดอกเท่าๆนะสูกูบอกให้เลยนะอย่าไปหวังมึงเห็นบักแคมันออกมานั่งด่าบ่อู้อีอูดมึงอยากเย็ดมันเหรอนะมึงอยากเย็ดบักไหลบักไหลคุยมันก็โหดขึ้นกับมึงนั่นล่ะมันมักผู้ชายมันบ่ได้มักผู้หญิง นะคะ โอ้ย ไอ้กระเทยรากหญ้านะ ไอ้กระเทยขอทานนะ ไอ้เนรคุณนะ ไอ้มิจฉาชีพนะคะ ตกอับ ชีวิตตกอับนะคะ ไอ้จำเลย ไอ้ขี้คุก วาย ยังไม่ยอมรับตัวเองก็ติดคุกมาเท่าไหร่แล้วจ๊ะ เข้าๆ ออกๆ น่ะ เงย ตาแระ พวกมึงอะ พวกไอ้อะไรนะ พวกพยุงความเหี้ยนะคะ ไม่ใช่พยุงความยุติธรรมพลเมืองดีหรอก พลเมืองเลวคนอย่างมึงอะนะ กูฝากไว้ก่อนนะ เอาแค่นี้ละกัน เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวลูกหลานเขาจะมาแล้ว เขามาเร็ววันนี้ กูต้องรีบทำนะคะ ยอมเหนื่อยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจ พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวป้านะคะ เฮ็ดบาร์บีคิว เฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โอ้ เมื่อยครับพี่น้องนะ เมื่อยมาก อันว่าสิเฮ็ดน้อยๆ น่ะ มันก็คือเก่านั่นล่ะ คันฝรั่งมันบ่กินคือคนไทย มาถ้วยจานกะละมังนู่นนี่ก็ต้อง โอ้ เฮ็ดอย่างสวยงาม นั่นแหละค่ะพี่น้องนะคะ เอา ว่ากันไป เดี๋ยวยังไงป้าก็สิรีวิวให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นะ เดี๋ยวค่อยว่ากันไป ค่อยฟาดเด้อพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ 2-3 มื้อเนี่ย อาทิตย์นี้ป้าบ่ค่อยว่างนะคะ พอมาปั๊บนะ วันจันทร์นี่อยากให้หลานเอามาเลี้ยงมื้อหนึ่ง เพราะวันพุธป้าก็ต้องไปหาหมอบ่ล่ะ บ่ว่าถ้าเกิดหลังมันเฮ็ดหยังบ่ได้ก็สิยาวอีกเด้อบัดนี้นะคะ พี่น้อง อ่ะ ว่ากันไป ป้าก็เบิ่งอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ พี่น้อง มาป้าก็ โอ้ ขยันหมั่นอยู่สิล่ะค่ะพี่น้อง เลยบ่อยู่ซื่อๆ นะ ลุงใหม่ก็ว่า โอ้ย มึงแข็งแรงคักเนาะ กูบ่แข็งแรงแล้ว น้ำหนักก็ลดหลายค่ะพี่น้อง ใส่เสื้อโล่งๆ เฉยๆ นะคะ แต่ว่าน้ำหนักป้าลดเยอะเลยนะ เพราะว่ามันกินอะไรไม่ได้นะครับ คือเรามีอายุแล้วอะ นอนไม่ค่อยหลับมันก็ยังว่าล่ะค่ะ นะคะ มันก็แบบว่าหลับๆ ตื่นๆ มันของธรรมดาคนมีอายุเนาะ มันก็แบบสบายๆ บางทีก็นะ กินมื้อเดียว กินได้ไม่เยอะ เวลาหิวๆ กินนิดเดียวนะคะ มันก็เลยเป็นการที่นะ มันก็ดีเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเราถ้าอ้วนนะ หมอก็ให้ป้าลดอยู่แล้วนะคะ ไม่กินเนื้อสัตว์เยอะ กินผักเยอะๆ พักนี้ป้าก็กินผักเยอะนะคะ ถึงบอกไงนี่แหละ การที่ไอ้แคะนะคะ ไอ้สัตว์หมา อีลูกอีกะหรี่ มึงบอกว่ากูยากจนนะคะ มาหาอันแดกผัก มึงเห็นสวนผักกูน้อยหน้าบ้านนี่ นี่กูให้มึง บ้านกูเนี่ย กูเก็บเลยนะเนี่ย มึงเห็นไหมเนี่ย นะ ผักชีล้อมนู่นน่ะ ทางนู้นก็มีอีก มีผักกูด ผักอะไร สารพัดค่ะ มีประโยชน์นะคะ กูจะบอกมึงให้ กูบอกมึงเลยว่า การที่กินมีประโยชน์ขนาดลุงไม้นะคะ ผัวกูเนี่ยเขาเป็นเลือดลมไม่ดี อันนู้นนี่เขาไม่เคยกินเนื้อสัตว์ ไม่เคยกินผัก แบบนี้ทุกวันนี้เขาต้องไปตัดผักป่ามากิน เพราะมันเป็นยาค่ะ เป็นยาจริงๆ แกฟื้นน่ะ เดือนเดียวน่ะ แกรู้สึกว่า หุ้ย หน้าแกแดง แกสุขภาพเห็นไหม แกลุกขึ้นมาทำงาน แกไปทำงานได้แล้วเห็นปะ คนเราอ่ะมันต้องบำรุง และอันไหนที่เราขาดอ่ะ บำรุงเลือด บำรุงสมอง หรือบำรุงหัวใจหรืออะไรเนี่ย ผักป่าพวกนี้มีประโยชน์จริงๆนะ เมื่อก่อนป้าไม่เคยกิน ป้ากลัวนะ เห็ดเหิดนี่ก็กลัว แต่ผักป่าเนี่ยป้าเริ่มเรียนรู้กินเยอะ กินได้แล้วมีสะเดาหลังบ้านป้าด้วยนะ ขมๆ อ่ะ คือบ้านป้ามันอยู่เนี่ยนะ มันเป็นป่าไง ป่าเก่าใช่ไหม พอเราเปิดมันเกิดขึ้นธรรมชาติ สบายนะ ไม่ต้องเดินไปไหนนะ ใบตุ๊กแกก็มี ใบอะไรนะ เขาเรียกไอ้เนี่ยแหละ ชีล้อมนะคะ ก็มีผักไอ้ผักขมน่ะนะ ผักไอ้น้ำอะไรเนี่ย มีหมดค่ะ ใบสิงโต แกะออกมาอยากใส่แกงอ่อม แกะออกมาปั๊บลากมาล้าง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 ให้สะอาดนะคะพี่น้อง ใส่แกงอ่อม อร่อยมาก ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยนะคะ ถึงบอกไงล่ะ นี่แหละมันดีอย่างหนึ่ง คนเราอ่ะมันไม่ใช่ว่าอุ้ยคนยากจนจะไปโน่นนี่ อันไหนที่มีประโยชน์เขาก็กิน เพราะมันไม่มีซื้อขายได้นะคะ ถือว่าต่างประเทศเขาได้โอกาสตรงนี้แหละนะคะพี่น้อง เราหากินได้ก็กิน เนี่ยมันความสุข เราก็อยากไปหาเก็บนะ มันก็ความสนุกสนานใช่ไหม เปิดหูเปิดตานะ จริงๆนะ คนเรามันอยู่ข้างนอกอ่ะ เวลาหน้าหนาวอยู่แต่บ้านแม่นบ่ เวลาหน้าร้อนเขาก็ต้องออก ว่าจะไปดูคอนเสิร์ตนะคะ ลูกศิษย์น้องสาว น้องคนเก่งนะคะ น้องนะคะ เขาก็ชวนว่า พี่ส้มไปนะ เดี๋ยวหนูขายบัตรให้ เพื่อบัตรข้างหน้า 40 ให้ป้า 20 พอ พวกแม่ครัวเขาแบบว่าช่วยไงฮะ เขาออกให้ 20 เขาเอาเก็บก็เลย 20 ดูแล้วเขาอยากให้ไปค่ะ ป้าก็เลยบอก อุ้ย ป้าไปดูก่อนอาการป้าไหวไหมนะคะ ไม่รู้งาน เขาไปดูบิวอะไร แล้วก็อะไร พระเอกดาราน่ะ เขามาเป็นนักร้องอ่ะนะฮะ ก็ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ แต่ว่ามันเป็นกลางคืนไง ป้าขับรถป้าลำบากนะ แต่เขาก็เริ่มตั้ง 4-5 โมงเย็นอะไรเงี้ย เราไปก็ไปดูไม่นานก็อาจจะกลับอย่างเงี้ย ใช่ไหมคะ เราก็ถึงบอกว่านี่แหละก็อาจจะดูก่อนอาการนะคะ เขาชวนไปเขาบอกอุ้ย บัตรนะข้างหน้าเนี่ยเขาซื้อ 40 ยูโรนะคะ แต่น้องเขาเหมาให้แม่ครัวไง ให้ลูกศิษย์วัดนะคะ เพราะเขามีเงินค่ะนะคะ คนนี้ลูกศิษย์วัดนะ เขาทำงานนะคะ คนขับรถให้กับหลวงพ่อนะคะ น่ารัก เขาดีมากเลยนะคะ อู้ เมตตานะคะ รักป้าส้มมาก อะไรก็เค้กก็วันเกิดก็ซื้อให้ อะไรก็ซื้อให้นะคะ ทุกคนนี่แหละนะ เขาเมตตาคน เขามีเงินเขาเห็นเราอะนะคะ คิดดีทำดีช่วยวัดนะคะ ทุกคนน่ะนะ เขาก็นะ คนไหนเขามีอันจะกินเขาก็แบ่งปันกันค่ะนะคะ ธรรมดาไปวัด โอ้ย ขนของมาให้บางทีกินไม่ได้เลย นะคะ มันเยอะ กินไม่ทันค่ะพี่น้องนะคะ ไม่เอาเกรงใจเขาขนให้ขนให้นะ มันก็ดีค่ะ เพราะอาหารไทยมันก็แพงเนาะ เนี่ยละ ก็เลยว่าหลวงพ่อ หลวงพ่อเขาหาว่าหนูมาขอเขาวัดอะ หนูมาขออีกแล้วบัดนี้ เนี่ย กูจะมาขอทานเขาวัดนี่แหละ กินได้บุญนำ <laughs> นี่แหละค่ะพี่น้อง อ่ะ ว่ากันไปนะพี่น้อง จะเจอกันนะคะ เจอกันค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวป้าก็เตรียมตัวนะคะ เจอกันจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวค่อยทำการบ้านค่อยมาฟาดกันใหม่นะจ๊ะ เอาเบาๆหน่อย เพราะว่าอันน่ะ ยังก็ AI มันตกใจ เดี๋ยวนี้ AI มันเริ่มให้เขียวมั่ง ขนาดพูดเบาๆนะ บางคลิปมันเหลืองเลยค่ะ นะคะ โอเค เจอกันจ้า สวัสดีจ้า